สวัสดีค่ะเจี๊ยบคนอยู่หอค่ะ วันนี้เจี๊ยบจะมางาน วัด ที่งานที่วัดธาตุทองนะคะเขาบอกว่าเป็นงานกฐินพระราชทานพระอารามหลวงนะคะณวัดธาตุทองก็งานนี้จะจัดถึงวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสี่ตุลาคมนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ไปกันค่ะ ด้านหน้า ตรงข้างบันได บี ที เอส ของเอกมัยนะคะ หน้าวัดหน้าหน้าวัดธาตุทองก็จะมีห้องที่เขาทำขึ้นมาแล้วก็มีพระพุทธรูปเพื่อให้เรามากราบไหว้นะคะอันนี้ก็คือจะอยู่ด้านหน้าเลย ก็ตอนนี้ช่วงประมาณห้า สี่โมงกว่านะคะเกือบห้าโมงก็ครึ้มๆวันนี้เหมือนฝนตั้งท่าจะตก นี่ทางเข้าวัดนะคะ เขาบอกว่าที่นี่ของขายเยอะมาก ตอนนี้ฝนก็ตั้งท่าจะมาแล้วนะคะ ก็เจอพบละเจอกันละ
แล้วก็มีปลาร้าสับ แล้วก็มีมัมม่ามะละกอเออ
ทักทายชาว YouTube หน่อย <laughs>
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเที่ยวงานวัดกัน ของกินเยอะ
งานวัดที่วัดธาตุทอง
ใช่ค่ะ หลากหลายของหลากหลายค่ะ น่าเดิน น่าจะหมดวันที่ยี่สิบสี่
อืมใช่
ของกินเยอะ
ก็จะมี
อาจจะมีเหลือมาจากวัน
ปลาหมึกย่างด้วย อันนี้เป็นขนม
ตอนนี้งานก็หายาก ก็เนี่ยเลิกงานตั้งแต่บ่ายโมงกลับบ้าน
เขาเรียกขนมอะไรอ่ะ โอ้ แซลมอนย่าง ไม้ละสามสิบบาท นี่มีปลาหมึก <laughs> ลูกเกาลัด แล้วก็จะมีหอยทอด อันนี้ ชิ้นละยี่สิบห้าบาท โอ้เตาก็ใหญ่มาก โอเค ไปกัน อีกฝั่งตรงข้ามก็มีของขายนะคะ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วไปเดิน อันนี้มีแมลงทอด
นกกระทา
อืม
ตัวเท่าไหร่อ่ะ
แมลงทอด
นี่อร่อยนะ
เนี่ยเหรอเคยกินเหรอ
ตัวยี่ห้าเคยกินในปุ้ยมันซื้อไปกิน
เหรอ เดี๋ยวขากลับแล้วก็ซื้อกลับบ้านนะ กินกับข้าวเหนียวอ่ะ
แล้วก็เดิน
อันนี้ อ่านกกระทา ตัวละยี่สิบห้าบาท
เก้าอ่ะ
ของขายเยอะมาก ก็จะอยู่ข้างๆโรงเรียนวัดธาตุทองนะคะ จะกลับแล้วเหรอ
กลับแล้วลงเม็ดแล้ว
กลับแล้ว
โอเคไป
บ๊าย
ไว้
โอเค
บาย
เจอกัน
บ๊ายบาย
แล้วเจอกันใหม่
บ๊ายบาย
สวัสดีจ้ะ
ค่ะสวัสดี เอาลมมาอยู่เนาะ
ล่มเอาออกเมื่อกี้
<laughs>
นี่ไงบอกฝนไม่ตก
โอ้ยดูดิ
ไม่เป็นไรไม่ตกหรอกปะ ขับรถดีๆ
จ้า
ระวังหน่อยขับรถ โอเค อันนี้ก็จะเป็นข้าวราด
ข้าวด้วยเดี๋ยวหนูไปเอาจานมาใส่
อันนี้มี แพนเค้ก แพนเค้ก แพนเค้กเป็นรูปไอ้นี่ด้วยแพนด้า แล้วก็มีเป็นชิ้นเล็กๆแบบเหมือนเป็นถ้วยอ่ะเอยเป็นแก้ว น่ากิน ใช่ ชิ้นน่าแบบกำลังพอกินน่ะ น่ากิน มีลายเป็นลายการ์ตูน ซอซอ
เอาไหม
ข้าวหลามโอ้จะ
กินเยอะ
ใช่เทียบเลย อ๋อข้าวหลามน่ากินฝั่งนี้ เดี๋ยวไปดูข้าวหลาม
โน่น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 
อะไร <laughs> มันก็จะวนมาตรงนี้ปะ
ตรงโน้นแล้วก็วนมานี่
โอเคอันนี้เขาทำสดๆเลยเป็นสายไหม
โรตีสายไหม
โรตีสายไหมนะคะ หอมมาก ว้าว อืม ฝั่งนี้จะเป็นหม่าล่า มีลูกชิ้น มีไก่ มีหมูนะคะ มีผักด้วย แฟนคลับเพียบ โอเคเดี๋ยวไปข้างหน้ากัน ก็จะมีน้ำนี่ไงมีกุ้งอบวุ้นเส้นร้านนี้ตรงนี้ตัวเล็กตรงนู้นตัวใหญ่มากเลยโอเคค่ะ <laughs> แล้วก็มีมะม่วง โอ้มะม่วงใช่ <laughs> เตี้ยชอบนี่ร้านนี้จะเป็นหอยทอด นี่ไงขนมนี่ เคยกินหรือยังเนี่ย น่ะ เนี่ยนะขนมเนี่ยซื้อกลับบ้านนะเอออุ้ยดูครีมครีมร้านนี้ นี่นี่
ทำไมครีมเยอะ
ใช่ <laughs> น่ากินนะ โอเคนี่เป็นหอย หอยนางรมทรงเครื่องหกสิบ หกสิบ ก็อันนี้จะเป็นไก่ทอดหมูทอด นี่ ใช่ อ๋อลูกชุบนี่ เม็ดมะม่วง ด้านนี้จะเป็นขนมไทยจะเป็นลูกชุบ <laughs> หอยนาใช่ นี่จะเป็นลูกชุบ สวย ด้านนู้นเป็นเกาลัด อันนี้ก็ถือว่าสุดแล้วเดี๋ยวเรากลับไป กลับไป ข้างในเมื่อกี้เพิ่งออกมาซอยเดียวเนาะ ด้านเดียวด้วย ไก่ย่าง ทีละพัน <laughs> ยังยังไม่เสร็จเอ้ยฝั่งนี้มีขนมกระเบื้อง ขนมเบื้อง
นู่นกระเบื้องเหมือนกันแต่เบื้องนู่นก็ใหญ่ไง
เออ นี่เป็นหอย ชุดละหกสิบ ไข่ปลาหมึกทอด โอ้ คนเยอะมาก อันนี้เป็น ปลาเส้น โอ้ ทอดน่ากิน แล้วก็มีหมูทอด
ไปกิน
ปลาเส้นเหรอตอนสุกอันสุกเสร็จแล้วหรือว่าอันยังไม่สุก
สุกแล้วก็ทอดนะทอดน้ำมัน
ก็ขากลับโอ้ยโทษค่ะ
ไม่ได้มองเลย
แล้วก็มีแคบหมู
แคบหมูน้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริกหนุ่ม <laughs> ขอบคุณค่ะ อันนี้มีลูกชิ้นย่าง นี่ไงข้าวหลาม อืม ก็ใส่เป็นถุงแบบนี้ นี่ไง
สามสามบอกร้อย
โอ้ น่ากินมาก
หนองมนมาจากหนองมนเลยเหรอ
น้องมน มี ข้าวหลาม กับขนมจาก แล้วก็ อันนี้จะเป็นข้าวขาหมู มีไก่ ไก่นึ่ง
เนี่ยดูดูกุ้งเส้นชุดเลย
เออ ใช่ อันเนี้ย โอ้ อันนี้ชุดละห้าสิบบาท ตัวใหญ่มาก นี่จะเป็นร้านลูกชิ้น ไส้ย่างไข่เยิ้ม
เดี๋ยวโทรถามคุยมันจะเอาไหม
เอาอะไร
นกกระทาทอด
อ๋อ
ชอบกินไง
อันนี้เป็น เฟรนช์ฟราย ชีสบอล
ชีสเต็มคำ
ใช่ ร้านหมูร้านนี้น่ากิน
เนี่ย
เป็นไข่หมึก ไข่หมึกทอด นี่อะไรไก่ซอสกระเทียม ไก่ซอสเกาหลี ใช่ ผู้น่าจะโดนอันเนี้ย ผู้ชอบ เดี๋ยวซื้อไปให้มันกิน
ตอนกลับ
กลับกลับ นี่จะเป็นลูกชิ้นชุบแป้ง
หลังจากนั้นเราก็ จะรวบรวม
นี่เป็นอะไรอ่ะ
นำไป ทอด วัดธาตุทองพระอารามหลวง
ก็จะมีเสื้อผ้าขายด้วยนะคะ
กฐินพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกรมพระยาเส
นี่ไงซอยนี้ เขากินอะไรกัน ดูดูขนมเค้ก เค้ก อาณาจักรเค้กเลย ชิ้นละสิบบาท
เค้กทำเอง
ใช่
ที่กินกับกาแฟ
แล้วก็มีขนม อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้สายไหม อ๋อนี่ไงเขาทำขายใหม่นะ ใช่ อืม ใหญ่จัง อ๋อใส่ถุงเลย ก็ถุงละยี่สิบบาท ฝั่งนี้ก็จะเป็นขนมเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะพ่นควัน ไอศกรีมขนมอะไรขนม ขนมเหมือนที่เขาขายถุงละยี่สิบบาทอ่ะ อ๋อ กินแล้วจะพ่นมาเหมือนไดโนเสาร์ตัวนี้
อ๋อจริงเหรอ ว่าแล้ว
วันนี้อ๋อเขากินมีหมูกระทะ
กระทะ
<laughs> นางมานางน่าจะชอบ
โอ้ย ก็นั่งกินอยู่ ก็ไปนั่งกินเนี่ยไอ้นั่นมันกลับไปแล้ว
น่ากินนะ มีเอ่อซุ้มที่เขานั่งกินหมูกระทะด้วยนะคะ แล้วก็มีร้านส้มตำ ที่นั่งกินได้เลย
เรามีแซลมอน
นี่จะยำร้านยำน้ำแตก ปูทะเลไข่ดอง โหปลาแซลมอน ไข่แมงดา อันนี้เขาขายถ้วย สี่ใบร้อยสวยจัง มีขนมตาลด้วย น้ำพริกสูตรโบราณเจ๊อุ้ม น้ำพริกกากหมู อ๋อ น้ำพริกกากหมูกระปุกละหนึ่งร้อยบาท นี่จะเป็นหม่าล่า ยำ ยำไก่ ไป อันนี้แมลงทอด
ไปใส่ในกุ้งมันนั่งกิน
ใช่ โอ้กุ้งตัวใหญ่ๆ อันนี้เขาเรียกว่า
ซี่โครงหมูย่าง
ไม่เขาเรียกชื่อว่าอะไรบาร์บีคิว แอนอะไรอะซีฟู้ดซี่โครงหมูย่าง อันนี้บาร์บีคิวน่ากินจัง มีเบคอนด้วย นี่ไงย่างสดๆ เนาะเบคอนน่ากินจัง ฮะ ย่างอย่างนั้นน่ากิน อันนี้เป็นสาหร่ายอบกรอบ ถุงละยี่สิบบาท เดี๋ยวนี้เขาฮิตนิยมกันมาก อันนี้มีขนมปัง ขนมปัง แป้งนุ่ม สิบบาท เนยสด มีครีมเนยสดสังขยาใบเตยช็อกโกแลต มะพร้าวอ่อน สับปะรด
เราไปกินเหมือนกัน
ไส้เยอะมาก อืม
ครีมเนยสด
มีสับปะรดมะพร้าวอ่อนเผือก โอ้ไส้เยอะมาก เอ้ยหลายรสมาก อันนี้ค่ะ แป้งนุ่ม เป็นไก่ทอด แล้วก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือฝั่งนู้นก็จะมีร้าน ขนมอีก เดี๋ยวค่อยไปกัน